เดี๋ยวตัวเองได้กลิ้งลงมาแน่
แองจี้กำลังจะไปดูบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะคะ
แองจี้ แองจี้ <laughs> มุดเหรอลูกล่ะชอบมุดล่ะแองจี้ชอบมุดล่ะ เอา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  เอาเอา
ตอนนี้อยู่บ้านที่กำลังก่อสร้างแล้วนะคะ ตอนนี้แองจี้กำลังเล่นทรายอยู่ ก็ไม่เคยเจอทรายกองใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ ก็ดูจะสนุกสนานมาก คือแบบ โอ้ยมันเยอะมากทรายสะใจนางล่ะค่ะ
แองจี้ไปไหนเนี่ย สำรวจใหญ่สำรวจ สนุกเลยเหรอแองจี้ แองจี้สนุกเลยเหรอ
เล่นมากเหนื่อยหิวน้ำ <laughs> สนุกสนานค่ะ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ แล้วก็แองจี้ขอตัวกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ